นายกรัฐมนตรีออกคำสั่งให้มีการสอบสวนอย่างเข้มข้นเกี่ยวกับกรณีข่าวลือที่แพร่สะพัดไปทั่วสังคมว่ามีขบวนการลักลอบขนทองคำผ่านช่องทางชายแดนไทยไปยังฝั่งกัมพูชา เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงข่าวทั่วไปแต่กลับกลายเป็นประเด็นใหญ่ที่เชื่อมโยงกับความมั่นคงของชาติและการบริหารงานด้านความมั่นคงชายแดนโดยตรงการขนทองไม่ว่าจะมีจำนวนมากหรือน้อยแต่หากเกิดขึ้นจริงย่อมหมายถึงการสูญเสียผลประโยชน์มหาศาลของประเทศและยังเป็นช่องทางที่เปิดให้ขบวนการอิทธิพลต่างชาติได้เข้ามามีบทบาทมากขึ้นในพื้นที่ชายแดนที่เดิมทีก็เต็มไปด้วยความอ่อนไหวอยู่แล้ว ท่ามกลางการสอบสวนครั้งนี้สิ่งที่ทำให้สังคมจับตาไม่แพ้กันคือการปรับเปลี่ยนตำแหน่งภายในคณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะการเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของพลเอกดุล ผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นเพื่อนสนิทของแม่ทัพกุ้ง นายทหารระดับสูงที่มีบทบาทอย่างมากในพื้นที่ชายแดน การเข้ามาของบิ๊กดุลในตำแหน่งนี้ถูกมองว่ามีเป้าหมายชัดเจนเพื่อรับผิดชอบการจัดการปัญหาชายแดนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการลักลอบขนทองการลักลอบขนสินค้าหนีภาษีหรือแม้กระทั่งประเด็นละเอียดอ่อนอย่างการสู้รบย่อยๆที่ยังเกิดขึ้นประปรายในบางช่วง ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาที่เหมือนจะราบเรียบแต่ก็ยังแฝงด้วยแรงกดดันและความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าการแต่งตั้งบิ๊กดุลแท้จริงแล้วเกิดจากความสามารถหรือเป็นเพราะสายสัมพันธ์กับแม่ทัพกุ้งที่ครองบทบาทสำคัญในกองทัพภาคสองมานานนักวิเคราะห์การเมืองบางรายมองว่านี่คือการวางตัวเพื่อสร้างสมดุลและเพิ่มกำลังอำนาจให้กับกลุ่มทหารที่ยังมีบทบาทในรัฐบาลชุดนี้ขณะที่อีกด้านหนึ่งก็มองว่าการดันบิ๊กดุลขึ้นมาเป็นการส่งสัญญาณไปยังประเทศเพื่อนบ้านว่าประเทศไทยจะเอาจริงกับการแก้ปัญหาชายแดนไม่ปล่อยให้เป็นเพียงกระแสข่าวที่ผ่านไปแล้วหาย ในเวลาเดียวกันประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นดราม่าไปทั่วโลกโซเชียลคือการที่ชื่อของณัฐพล อดีตรัฐมนตรีช่วยอีกคนหนึ่งถูกกลับเข้ามาเปรียบเทียบในทันที เพราะผลงานที่ผ่านมาในด้านการจัดการชายแดนถูกมองว่าล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงหลายครั้งปัญหาการลักลอบผ่านแดนทั้งสินค้าหนีภาษียาเสพติดหรือแม้แต่ข่าวลือเรื่องทองคำก็เกิดขึ้นในช่วงที่เขารับผิดชอบโดยตรงแต่กลับไม่สามารถทำให้ประชาชนรู้สึกเชื่อมั่นว่ารัฐบาลควบคุมสถานการณ์ได้จริง การที่นายกรัฐมนตรีเลือกบิ๊กดุลขึ้นมานั่งแทนในตำแหน่งสำคัญจึงเสมือนเป็นการตัดสินผลงานของณัฐพลโดยปริยาย ประชาชนและสื่อมวลชนหลายสำนักเริ่มขุดคุ้ยความเป็นมาของบิ๊กดุล ชีวิตราชการที่ผ่านมาเต็มไปด้วยการรับผิดชอบในพื้นที่เสี่ยง เขาเคยผ่านการบังคับบัญชาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ และมีชื่อเสียงเรื่องความเด็ดขาดในการปฏิบัติงาน แม้จะถูกวิจารณ์ว่าแข็งกร้าวเกินไปในบางครั้ง แต่ภาพลักษณ์ของความเป็นนายทหารที่ไม่เกรงใจใครและพร้อมชนกับทุกปัญหาก็ทำให้หลายคนเชื่อว่าเขาจะจัดการปมชายแดนไทยกัมพูชาได้ดีกว่าคนก่อนหน้า กระแสในโซเชียลยิ่งทวีความร้อนแรงเมื่อมีข้อมูลหลุดออกมาว่าการลักลอบขนทองคำไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่เป็นเครือข่ายที่มีการดำเนินการต่อเนื่องมาหลายปี โดยมีทั้งนายทุนนักการเมืองท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่บางคนเข้าไปเกี่ยวข้อง ทำให้คำถามใหญ่คือใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์จากการปล่อยให้ทองคำไหลออกนอกประเทศในรูปแบบนี้ นายกรัฐมนตรีจึงไม่อาจนิ่งนอนใจได้อีกต่อไป เพราะนี่ไม่ใช่เพียงปัญหาเศรษฐกิจแต่เป็นการบั่นทอนอธิปไตย ในสภาการเมืองมีการถกเถียงอย่างดุเดือด ฝ่ายค้านใช้โอกาสนี้โจมตีรัฐบาลว่าล้มเหลวในการคุมชายแดนและปล่อยให้มีการคอร์รัปชันอย่างกว้างขวาง ฝ่ายรัฐบาลเองก็ต้องรีบชี้แจงว่าการดึงบิ๊กดุลเข้ามาคือการเริ่มต้นใหม่และเป็นสัญญาณของความจริงจังในการแก้ปัญหา ถึงอย่างนั้นคำถามที่สังคมตั้งคือจะจริงจังแค่ไหนหากโครงสร้างอิทธิพลเดิมยังไม่ถูกแตะต้อง สื่อบางสำนักวิเคราะห์ว่าการสอบสวนกรณีทองคำจะไม่ง่าย เพราะมีคนใหญ่คนโตเข้ามาเกี่ยวพันและอาจโยงไปถึงระดับภูมิภาค ไม่ใช่เพียงชายแดนไทยกัมพูชาแต่ยังรวมถึงเส้นทางการค้าผ่านลาว เวียดนามและแม้กระทั่งเชื่อมต่อไปยังตลาดมืดในจีน หากการสอบสวนลึกลงไปจนถึงแกนหลักจริง รัฐบาลอาจเผชิญแรงเสียดทานมหาศาลจากกลุ่มอำนาจที่ไม่ต้องการให้ความจริงถูกเปิดเผย ในขณะเดียวกันการประกาศนโยบายใหม่ของบิ๊กดุลก็เริ่มมีออกมา เขาย้ำว่าชายแดนจะต้องมีกฎเหล็ก ไม่มีการยกเว้นให้กับใครและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหากพบการทุจริตจะถูกดำเนินคดีทันที คำพูดนี้ทำให้ประชาชนบางส่วนเริ่มรู้สึกมีความหวังว่าการแก้ปัญหาจะจริงจังขึ้น แต่ขณะเดียวกันก็มีเสียงวิจารณ์ว่าคำพูดเหล่านี้อาจเป็นเพียงวาทกรรมเพื่อสร้างภาพลักษณ์ในช่วงแรก เพราะในความเป็นจริงแล้วเครือข่ายผลประโยชน์ฝังรากลึกเกินกว่าที่ใครคนหนึ่งจะมาจัดการได้ง่ายๆ ณัฐพลซึ่งถูกเปรียบเทียบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พยายามออกมาให้สัมภาษณ์ว่าการกล่าวหาว่าเขาล้มเหลวเป็นเพียงการสร้างกระแสโจมตีทางการเมือง แต่ประชาชนจำนวนมากไม่เชื่อและยังคงมองว่าผลงานในอดีตพูดแทนทุกอย่าง การเสียตำแหน่งไปจึงเป็นผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในแง่ขององค์การทูตความเคลื่อนไหวของไทยถูกจับตามองจากรัฐบาลกัมพูชาอย่างใกล้ชิด เพราะหากไทยเอาจริงในการสอบสวนเรื่องทองคำอาจทำให้หลายกลุ่มในฝั่งกัมพูชาที่มีส่วนเกี่ยวข้องเดือดร้อนตามไปด้วย กระแสข่าววงในยังบอกว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงบางฝ่ายในกัมพูชาไม่พอใจที่ไทยพยายามทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ในระดับประเทศ ซึ่งอาจกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติในระยะยาว เมื่อสถานการณ์เดินหน้าไปเรื่อยๆ ประชาชนไทยเองก็เริ่มตั้งคำถามมากขึ้นว่าทองคำที่ถูกลักลอบออกไปนั้นมีปริมาณเท่าใดและคิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่ เพราะหากเป็นจำนวนมากจริงประเทศไทยก็สูญเสียทรัพยากรที่ควรเก็บไว้เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศไปอย่างมหาศาล เรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่คดีลักลอบหนีภาษีธรรมดาแต่เป็นความเสียหายเชิงยุทธศาสตร์ ทั้งหมดนี้ทำให้รัฐบาลอยู่ในสถานการณ์กดดัน นายกรัฐมนตรีต้องชั่งน้ำหนักระหว่างการรักษาเสถียรภาพทางการเมืองกับการเดินหน้าสอบสวนอย่างตรงไปตรงมา หากเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไปอาจกระทบอีกด้านหนึ่ง และนี่คือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในรอบปีของรัฐบาลชุดนี้ เมื่อมองภาพรวมเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงสะท้อนถึงความซับซ้อนขององค์การเมืองไทย แต่ยังแสดงให้เห็นว่าปัญหาชายแดนไม่เคยเป็นเพียงเรื่องเล็ก มันคือเวทีที่เชื่อมโยงผลประโยชน์มหาศาล ทางด้านการค้าการเมืองและความมั่นคงการดึงบิ๊กดุลขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหม จึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวบุคคล แต่เป็นการส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนเกมในเชิงยุทธศาสตร์ ท้ายที่สุดสิ่งที่ประชาชนต้องการเห็นไม่ใช่เพียงคำประกาศ แต่เป็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนว่าจะมีใครถูกลงโทษจริงหรือไม่ จะมีการยึดคืนทองคำกลับเข้าประเทศหรืออย่างน้อยทำให้เส้นทางลักลอบถูกปิดตายหรือไม่ หากทำได้ความเชื่อมั่นในรัฐบาลก็จะกลับคืนมา แต่หากไม่สามารถทำได้จริงเรื่องนี้ก็จะกลายเป็นเพียงอีกหนึ่งบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ถูกพูดถึงแค่ชั่วคราวแล้วเลือนหายไป ขีดขีดขีด